ครับข่าวของ B5 นะครับก็เปิดห้องซ้อมนะครับ บอกว่าตอนนี้พร้อมมากเลยนะฮะก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ตนะฮะส่งท้ายปลายปีนี้นะฮะกับ
พร้อมมาก ปลายปี
ปลายปีนะครับ กับสาวยุคเซนเตอร์พอยต์ กับสยามสแควร์นะครับก็ยังมารวมตัวกันใคร 25 up เนี่ยเจอกันในงานนี้แน่นอนนะฮะกับการโดโจ B5 Super Thing Homecoming Live Concert นะครับ
ใช่แล้วนะคะ B5 ทั้ง 5 คนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เบนชลาทิศโต Saksit มาเรียมคิววงฟลัวและเค้กอุทัยนะคะเปิดห้องซ้อมฟิตซ้อมเพื่อความเต็มที่กันเลยนะคะซึ่งเชื่อว่านะ5คนนี้เนี่ยคือแบบขายแบบคุณภาพเสียงอะดังนั้นคงต้องไม่มี battle หรือมีอะไรอย่างนี้อยู่บนเวทีเหมือนกันนะ
ใช่แล้วอันนี้เราต้องรอดูนะครับแต่วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะครับไปเช็คความพร้อมพวกเขานะครับแล้วก็บรรยากาศการซ้อมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเราไปเช็คเช็คเช็คกันเลยเย้
จะ ไปดูกัน เช็ค
ในคือว่าเรื่องเพลงในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยนะคะ เราก็เลือกจากความเหมาะสมหลาย ๆ อย่าง อาจจะมีเพลงเก่าที่รื้อฟื้นความทรงจำที่หลาย ๆ คนเคยฟังพวกเราร้องแล้วแล้วก็ยังไม่เคยร้อง หรือว่าจะมีเพลงที่ไม่คิดว่าพวกเราจะร้องก็มีค่ะ
จริงๆ เพลงนี้ผมกับเบนเนี่ยคุยกันมาประมาณปี 2 ปีแล้วฮะตั้งแต่ตอนที่เราเล่นละครมิสไซงอนด้วยกันก็นั่งคุยกันเอ้ยเราอยากกลับมาทำ B5 ใหม่แล้วว่าเพลงเก่าๆของเบเกอรี่ของโดโจเพราะๆก็มีเยอะนะจนสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่า มัน work อะสำหรับเรามันคือแบบต่อให้ใครไม่รักเราแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกดีใจที่ยังได้ร้องเพลงดีใจที่ยังมีคนติดตามผลงานเราอยู่
สำหรับเพลงคอนเสิร์ตนี้นะครับ เพลงที่ได้ยินเพลงนี้ทำให้รู้จักกันเนี่ยกับ B5 เนี่ยมีแน่นอน มีเพลงอื่นที่เซอร์ไพรส์ที่คุณไม่คิดว่า B5 จะเอามาเล่นเอามาร้อง คือ คอนเสิร์ตนี้ เลือกแต่เพลงที่แบบโดนใจรุ่นเราหมดเลยครับผม
ระยะ 10 ปีที่ผ่านมาก็คือว่าลุ้นลุ้นทุกปีว่าเมื่อไหร่จะมีโปรเจกต์อะไรทำด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วสุดท้าย มันก็อาจจะยาวนานนิดนึงแต่ว่ามันก็มาถึงวันเนี้ยจนได้
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผม แต่งหญิงเวทีนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าเห็นหลายเวทีแล้วครับเวทีนี้ก็อยากจะกลับไปสู่สภาพ B5 เมื่อสมัยเป็นผู้ชายอยู่
ย้อนวัยจริงๆ
ครับครับ
ในวันเสาร์ที่ 27 ธันวาคมนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ มาเจอกันกับคอนเสิร์ต Dojo B5 Homecoming Concert นะครับ คอนเสิร์ตนี้เป็นการรวมรุ่นของเราทุกคนเลยแฟนเพลงของทั้ง Bakery ทั้ง B5 ทั้ง Dojo นะครับบัตรยังพอมีเหลืออยู่นะครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผม
แต่เหลือน้อยแล้วนะครับ
ครับผม
หลายคนคงต้องตื่นเต้นเลยนะคะ เพราะว่าคอนเสิร์ตก็จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้ว
ใช่แล้วนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับคุณผู้ชม